คืออย่างนี้ฮะภูมิแพ้เนี่ยมันก็เกิดจากอาการอักเสบ
อ่า
เกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับเกิดจากความสมดุลของร่างกายอันนั้นส่วนหนึ่งผมยกตัวอย่างเรื่องภูมิแพ้ไปแล้วผมขอยกตัวอย่างเรื่องอื่นบ้าง
ครับ ครับ อืม
อย่างคุณแม่ผมเนี่ยอายุสามสิบแปดเป็นอัมพฤกษ์ เฮ้ยคุณแม่ผมเป็นอัมพฤกษ์ได้ยังไงผมย้อนดูกลับไปในในสิ่งที่แม่ผมเป็น
อืม
แม่ผมกินในเบเกอรี่อ่ะ
อืม
ซึ่งใช้มาการีนเนี่ยกินอยู่ทุกวันทุกวัน
ครับ อืม
ใช้น้ำมันถั่วเหลืองใช้อยู่ทุกวันสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันสะสม
อืม
ใช้ไอ้ตัวครีมเทียมทีอินวันเนี่ยกินอยู่ทุกวันกินเยอะมากใส่เยอะมากนะครับแล้วติดหวาน
ชงกาแฟ อ่า อืมอืม ครับ
นี่คือสิ่งที่แม่ผมเป็นอ่ะยกตัวอย่างพ่อเราก็ได้
ครับ อืม
พ่อเราเนี่ยเป็นไงวิ่งวันละกี่โล
พ่อผมวิ่งวันละสิบกิโล
แล้วทำไมพ่อเราเป็นอัมพฤกษ์
อืมเพราะว่าพ่อผมชอบกินแซนด์วิชทุกเช้า
แล้วทำไมแซนด์วิชพ่อเราใส่อะไรอยู่
ทาเนยฮะ
พ่อเขาทาเนยครับไม่ใช่เนยแท้นะฮะเป็นมาการีน
ทาทุกเช้า มาการีนเพราะสมัยก่อนผมต้องบอกก่อนว่าผมเหมือนทุกคนผมอยากจะบอกว่าตัวผมเองเนี่ยเพิ่งจะมาศึกษาเกี่ยวเรื่องสุขภาพเนี่ยมาเจอพี่รุต มาเรียนรู้กับพี่รุตทุกอย่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าสมัยก่อนสิบปีที่แล้วผมเป็นเหมือนทุกคนเลยฮะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็กินตามที่คนอื่นเขากินกัน
คืออาหารเนี่ยที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวที่ทำให้เราป่วยหรือไม่ป่วยเนี่ยอยู่ที่อาหารที่เรากินเข้าไปครับผมก็เลยหาวิธีการหาตัวช่วยว่าเราจะช่วยตัวเองขึ้นมายังไงก่อนเพื่อให้มันมันมันเร็วที่สุดนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ตัวต่อไปนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นวิตามินซี
ครับ
นะครับวิตามินซีตัวเนี้ยของผมเนี่ยมันต่างจากยี่ห้ออื่นเนี่ยเพราะว่าของผมวิตามินซีตัวเนี้ยมันมีตัว acerola cherry
ครับ
acerola cherry ตัวเนี้ยมันมีวิตามินซีซึ่งแรงกว่า ผลส้มเนี่ย สามสิบถึงแปดสิบ เท่าแล้วมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยทรงพลังมากและยังไม่พอนะฮะมันมีผลทับทิม แล้วมีไอตัวเก๋ากี้
ก็จิกอ่า
โกจิเบอร์รี่หรือเก๋ากี้นะครับ
ครับ
พวกนี้สองตัวนี้มันช่วยเกี่ยวเรื่องสายตาและมันเป็นช่วยเกี่ยวกันซ่อมแซมเซลล์ลดการอักเสบของเซลล์ได้ดีแล้วก็มีสารสกัดจากมะเขือเทศมะเขือเทศซึ่งมันเป็นมีไลโคปีนตัวนี้มันช่วยเกี่ยวกับการต้านทานอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากก็มีผู้ป่วยเอาไปทานทานแล้วรู้สึกว่ามันผิวพรรณดีขึ้น
อืม ครับ
เพราะว่ามีสารต้านเยอะแยะหมดและมีตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่า alpha lipoic นะครับ
ครับ
alpha lipoic ตัวเนี้ยมันเป็นสาร super antioxidant
ครับ
ซึ่งโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในวิตามินซีของยี่ห้ออื่นทั่วไปจะไม่มีแต่ผมใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ย
อ่า
แล้วก็ผลิตกันขึ้นมาเนี่ยสารตัวนี้มันทำไมรู้ไหมครับวิตามินซีละลายได้ในน้ำ
ครับ
วิตามินอีละลายได้ในน้ำมันเวลาร่างกายกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปเจอกับอนุมูลอิสระเวลามันสู้อนุมูลอิสระแล้วเนี่ยมันตายผมใช้ภาษาง่ายๆหรือมันน็อก
อืม
ไอตัว alpha lipoic ตัวเนี้ยไปปลุกชีพให้มันตื่นขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่งและสาร alpha lipoic เนี่ยมันละลายได้ในน้ำมันแล้วก็ในน้ำได้ทั้งสองอย่าง และตัวมันเขาเรียกว่าไปปิดสวิตช์ความชรากับปิดสวิตช์มะเร็ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ทานวันละเม็ดเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมาก
ครับ
เพราะวิตามินซีโดยทั่วไปเนี่ยมันสลายโดยความร้อนอากาศและแสง เพราะฉะนั้นอาหารที่เรากินอยู่เนี่ย มีไหมวิตามินซี
น้อย
มันแทบไม่เหลือเลยครับเพราะฉะนั้นวันละหนึ่งเม็ดเนี่ยยิ่งผู้ป่วยสะเก็ดเงินเนี่ยผู้ป่วยภูมิแพ้เนี่ยมันสำคัญต่อผิวหนัง
ถูก อืม
สำคัญต่อระบบทางเดินหายใจ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย เสริมภูมิต้านทานและลดการอักเสบได้ดีมาก ก็อย่างผู้ป่วยที่เป็นเล็บเป็นเชื้อรา
ถูก
แล้วไปกินของยี่ห้ออื่นอยู่ แล้วก็เอาของผมไปกิน เขากินตัวอื่นมาห้าปีนะครับ เอาผมไปกินสองเดือน เขาบอกว่า เอ๊ะทำไมไอ้เชื้อราที่เล็บของเขาหายไป
อืม
โทรมาถามที่บริษัทมาถามผม ผมบอกว่าของผมเนี่ยเพราะว่าวิตามินซีของผมเนี่ยมีสารต้านสูงกว่ายี่ห้ออื่น
แล้วมีตัวอัลฟาเป็นหัวใจสำคัญ
มีอัลฟาไลโปอิก เป็นตัวที่รีไซเคิลวิตามินให้กลับมาทำงานได้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวสารต้านอยู่ข้างในตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ